อะไรอ่ะ อ้าว พระเจ้านึกว่าจะ โอ้แวมไพร์มันเป็นแวมไพร์ มันกลัวไฟ มันกลัวไฟอะ กลัวติดเชื้อแวมไพร์ไม่ใช่เลยหรอก ที่มี vampire dust ที่เราต้องการนะเป็นลาบาธาตุ อุ้ย โอ้ Novice Robe of Alteration 467 เลยนะ Value โอ้ Hood ก็ อุ้ย Hood ก็ดีอะเพิ่ม Magicka ใส่เลยดีไหม โอเคแล้วก็ Steel Cup อ๋อไม่อันนี้ไม่โอเค งั้นเอาแค่นี้ แล้วมันหายไปไหนแล้วนั่นน่ะ นี่มีทอง มันไม่กินกันเองอะ ดูดเลือด โอเค กับทอง ไปไกลขนาดนั้นเลย หายไปไหนแล้ว อ๋อนี่ โอ้มันซ่อนตัวอยู่หลังโขดหิน โอเคมี garnet มีทองมี vampire dust โอเคโอ้นี่แหละ ใส่หมวกแล้วจะได้ mana เยอะๆดีไหม เดี๋ยวขอคิดดูกันถ้าโหมดที่เราใช้เป็น Heavy Armor อยู่นะเป็น Armor Rating 28 นะ พลังป้องกัน 28 แต่ตัวที่เป็นหมวก ไม่มี Armor เอ้ยไม่มีพลังป้องกันเลยแต่เพิ่ม Magic Mana โอ้ยไม่ดีอ่ะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเดี้ยงง่าย งั้นเก็บไว้อะไปไว้ขายราคาดีอยู่ เก็บไปต่อ คือตำแหน่งไหนแล้วแกโอเคหายไปทางถูกทิศแล้วนะ เก็บถูกทิศนั้น แถวนี้มีแสงเหนือสวยเชียว เห็นสถานที่ใกล้ๆแล้วก็ตัดภาพมาหน่อย นี่ไงคือที่ที่เราต้องมาฆ่านั่นไง Sundered Towers Discover เอาเลย อ้าว เหมือนถูกกั้นก็เรียกว่าล็อกไว้ล็อกจากข้างในนะเราจะเข้ายังไงล่ะนั่น เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน น่าจะอ้อมไปข้างหลัง ดูแผนที่ฟึ้ง เฮ้ยแผนที่แบบละเอียด จึ๊บโอเค นี่คือทางเข้าใช่ไหม ไม่ลงล่างก็ขึ้นบนโอเคลองขึ้นบนก่อนแล้วกัน จะไม่ใช่เพราะว่ามันยิ่งลงต่ำไปเรื่อยๆโอเคงั้นกลับไปทาง ลงใต้นะลงใต้ จากหอคอย มีเนินเขาให้ปีนได้ง่ายนะตรงนี้ โอเค นะจุดนี้นะดู เอโรเมนรอบๆแผนที่ โอเคอยู่ ตรงนี้ ซูมหน่อยซูมโอ้ซูมได้แค่นี้โอเค ขึ้นตามไหล่เขาไปครับ ถึง ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยนั่นไงติดเชื้อแวมไพร์เหรอ พระเจ้านั่นไง แย่แล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปทำแก้แวมไพร์อีก ตอนนั้นแก้ก็ยากแล้วนะ โอเคมีโอ้นี่ไง เดี๋ยวเข้าตรงหอคอยก่อน โอ้ทางเข้าสุดยอด โอเคมีกลไกไหมอ๋อกลไกอยู่นี่ โอเค ไปเปิดประตู เพื่อให้เข้ามาได้ง่ายมีหีบตรงนี้ โอเคได้เลย lockpick เป็นเลเวล39แล้วมีทอง โอเคมี Lesser Soul Gem แล้วก็ lockpick แล้วก็ ruby โอ้ดีของดีทั้งนั้น โอเคขึ้นข้างบนดูสิ Of Red Eagle แต่ไม่ได้ skill โอเค Iron Gauntlet โอเค น่ามีอะไรละเข้ามาในห้องเรียกว่าแคมป์แล้วกัน มี กองใหญ่เชียว ว้าว โอ้ได้ Steel Mace of Fatigue เหรอ โอเค ว้าวแต่มันทำลาย stamina ของศัตรู6 point แล้วมี Flawless Amethyst ที่เราต้องการนี่หว่า โอเคมีทอง มี lockpick Refined Moonstone เย้ ผู้ช่วยหายไปไหน แต่นี้ราคาดีกัน โอเคงั้นฝากของเราลงเข้าไป อยู่นะตำแหน่งนี้นะ เขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะ <laughs> มันบอกไปเป็นทิศไม่ได้นะ ก็คือเหมือนเป็นโซน ข้างในหอคอยแหละ ตรงนี้หอคอยใช่ไหมนี่ก็หอคอย หอคอยมันมีสองฝั่ง แล้วเราก็เปิดประตูเหล็กออกมาตรงนี้ แล้วก็มาทางใต้ อธิบายอย่างนี้แล้วกันนะ ตามที่เราเห็นภาพจากที่เราเดิน ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ แผนที่ใหญ่จะเป็นตรงนี้ ก็คือจุด Sundered Tower นั่นเอง เย่เคีย